เก้าใช่ไหมครับ
เก้าเจ็ด เก้าเจ็ดอ๋อ
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดถ้าถ้าแปดเจ็ดยังถือว่าไม่สูงเท่าไหร่
เก้าเจ็ดนะครับวันนี้มีนัดกับหมอหมอนัด
แป๊บหนึ่งนะครับผมขอสองนาที
จะมาตรวจสุขภาพ วันนี้อาจารย์มาอาจารย์จะนั่งนะครับ
สองสองนาที
ผู้ใดถ่าโดนก็โมยถือเลขหลายก็โมเด้อ
โดนก็
ผู้ละคนมาแต่ตีห้า
แม่โกน
สาธุเลยนะครับ
คุณอะไรนะยายคุณอะไรนะ โอ้ย
ผู้ใดถ่าโดนผู้ใดถ่าโดนก็มู
แต่คุณว่าคุณต้องหัวเลย
มันมีคนถูก
ใบไม้ตรงนี้
นะ แม่ถ่าโดน
ตอนนี้อาจารย์ก็เตรียมตัวอยู่ข้างในออฟฟิศของตำหนักอยู่นะครับ
เป็นประตูทางเข้า
อาจารย์ไม่สบายนะครับท่านผู้ชม อาจารย์ มีความดันความดันสูง
มาแล้ว
ร้อยสี่สิบเก้า
ไปหาหมอ
เก้าสิบเจ็ดนะครับวันนี้ก็มีนัดตรวจหมอจะมา
ความดัน ร้อยสี่สิบเก้าตรงเป๊ะกับเลขคุณหลอดเลยสี่เก้า
หมอจะมาหาด้วย โอ้สี่เก้าก็เลข
ที่เช้าเลย
เออเมื่อเช้าที่ผมไปส่องแม่ย่าด้วยเด้อครับเลขเดียวกันเด้อแม่ย่าวัดป่าอรุณธรรมอ่ะผมไปส่องเมื่อเช้าผมก็เห็นสี่เก้านะครับ กับตันลำซิ่งนะครับ
การตลาดการตลาดเอากลายเป็นลำซิ่งเลย
อย่าลืมนะครับกับตันลำซิ่งไปค้นหาได้เลย
ลำซิ่งครับลำซิ่ง สอบให้สาธุสาธุ
โหลทดสอบ test test หนึ่งสองสาม
ขึ้น สามตัวได้
โหลทดสอบทดสอบอ่ะเดี๋ยวย่างไว้ก่อน
หนึ่งสองเก้าเนอะเอาเลย สองสี่เก้านำไปเลย
ลุ้นระทึกครับตอนนี้ลุ้นระทึกอาจารย์จะออกมาแล้วนะครับ
โค้งสุดท้าย จะได้เตรียม ถ่ายรูปไปเลยครับยูทูบ
นี่แหละครับเหตุ
สวัสดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์มาแล้วครับมาแล้วครับ อาจารย์น็อตตี้มาแล้วนะครับ
เดี๋ยวให้ถ่ายรอบสองอะไรนะครับ
เตรียมจุดถ่ายรูปอยู่นะครับออกมา
เดี๋ยวถ่ายรอบสองอะไรนะครับเด้อ
นี่แหละครับเหตุผลที่อาจารย์ต้องมาเพราะว่าลูกศิษย์เยอะมากครับ ลูกศิษย์เยอะไม่สบายก็ต้องมาครับ
เมื่อนี้ โอ้ เดี๋ยวให้บ่ไหวจะสีนั่งเด้อขอยืนก่อน อ่ะเสียงเสียง
เป่าใส่ไหมครับ
เสียง
เสียงสดอันไหนดีกว่ากันครับ
ใส่ไหมครับไม่ครับ
ไม่
ไม่ถือไว้ซื้อๆสัตว์
ไม่ชัดกว่า
ทางคุณได้ยินบ่ครับขันว่าซ้ำนี่
คันคันบอกได้ไหมได้ยินบ่
ได้ยินครับ
อ่ะ มาซื้อนักร้องเลยนะครับกะเมื่อนี้อาจารย์ว่าสิว่าลงเพราะบ่ไหวนะครับเมื่อคืนปวด
เสียงมันดังสัญญาณมันตัดครับ
ยัน
สัญญาณขาดขาด
การไม่นี่ว่าบ่ไหวนะครับเพราะว่าอาจารย์ความดันขึ้นตั้งแต่ตีหนึ่ง วัดความดันข้างล่างนี่สิบเก้าสิบเจ็ดข้างเทิงนี่ร้อยกว่าน้ำร้อยสี่สิบเก้านะครับก็เลยโทรไปหาคุณหมอคุณหมอย่านเขาเป็น สโตรกแมสโตรกคือเส้นเลือดในสมองแตกหรือตีบมันอยู่นะครับ
นี่กระจก
เพราะว่ามันเป็นมานี่ตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดเท่าเดือนนะครับนี่เบิ้งดีๆยืนอยู่นี่เมื่อมันจะแตกเห็นบ่นะครับก็คือว่าวันที่นี่แต่ว่าก็นอนพักนอนว่ามันตายแล้วผมก็ตื่นบางไหนนี่นอนตั้งแต่เมื่อคืนนี่ครับ ตื่นมากอะ เมื่อวัดแต่ยังเหลือร้อยที่สิบปัวคือเก่านะครับข้างล่างกับเก้าสิบปัวคือเก่ามันกับ มันบ่แม่นแล้วนั่นเลขอย่างนี้เก่าเพราะว่าบ่เคยสูงแน่ๆ ในตลอดชีวิตมากครับ แต่ว่าเคยเห็นตะลูกศิษย์เพิ่นเป็นหน้าเส้นเลือดแตกเส้นเลือดตีบหน้ามานี่ญาติเดี๋ยวพ้องเป็นพ่อไม่ได้พักผ่อนเลยนะครับมื้อนี้กับฟื้นร่างกายมากเพราะว่าตอนแรกว่าโอ้ไอ้ผมไปบ่ได้ดอกแต่ว่าลูกน้องกับไทยลูกพ้นมากพ้นหลายกว่าปกติอีกเพราะมืออื่นก็เลขออกแล้วเนาะ ที่จริงเลขจะออกมื้อนี้แหละแต่ว่าเขาก็เลื่อนมาในมือแต่ว่ากะคันไปป่วยยังซี่เนี่ย มันมีเกณฑ์มาเลขเขาจะมาครับเลขเขาจะมากับความดันมันก็มีแต่เก่ากับเก่าโอ้ยเนาะเอาเก่าอื่นตา เอายี่สิบเก้าซะมาเอาอย่างสี่สิบเก้ามันสิตายเนาะคน
ค่ะ
แล้วก็จะมีอาการปวดท้ายท้อย พอปวดกินยากับว่าลงนะครับมืออื่นมือแรงเนี่ยไปวันพุธมือนี้วันอังคารบอก มืออื่นหมอจังสีมาครับเพื่อจะฟ้องไงล่ะเป็นหมอนะครับก็เลยบอกกูว่าทะเลเขาแล้วจังสีแอดมิดผมก็จังสีแอดมิดโรงพยาบาลเลยเพราะว่าผมฝืนมาโดนแล้วยืนนี่เหงื่อกระแตกครับกะมือก็จะบ่เว้าเง่าปานไหนเนาะพี่น้องก็หลายคือเก่าเดี๋ยวแก้ไปโทรศัพท์เป็น โทรศัพท์อีกเครื่องนึงที่ไหน ไอ้ไอ้โฟนอยู่ไหนไอ้เห็นไอ้โฟนผมบ่
อาจารย์ไม่สบายครับท่านผู้ชมอยู่บ้านเลขที่สี่สี่ตำบลเมืองอำเภอเมืองจังหวัด บุรีรัมย์สาธุครับ
ไปเบิ้งไล่อยู่ปากแจ้เลยนะครับเด้อ ระวังลูกสาวเห็นเด้อ แม่กูไปอีกแล้วมือนี่ มือนั่นก็ไป
คุณสุภาพ
เดี๋ยววันกับมาเนี่ยครับ
สุภาพสีสีห้าหมู่ห้าตำบลนครสวรรค์
เด้อ โอ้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 มือว่าตามจุดนะ
หกอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ขอให้โชคขอให้ถูกช่วยเชิญ
ผมขอเก็บภาพในเด้อครับเด้อ เป็นรุ่นตอนพ่อเราวันนี้ ครับสวัสดีวันนี้วันที่สิบหกมกราคมนะครับโค้งสุดท้ายแล้ววันนี้ นะขอให้ถึงเลขนะครับเด้อ
สาธุครับลูกศิษย์เป็นกันหนักเหมือนเดิมทุกวันนะครับรอเบิกเนตร เปิดดวงรับโชครับทรัพย์กับอาจารย์น็อตตี้นะครับ ดูสาวเสื้อสีชมพูสวยสวย
มันก็คือว่าตั้ง โอ้ตั้งให้ เดี๋ยวไปตั้งมันดีนะ แต่ใส่มันทำไมเนี่ย อยากไล่รถก็ต้องมาตั้งให้อยู่นะอ่ะมันยังจะอยากเข้าเรื่องเลยหลักการมือแรงเนี่ย ตามนุ่มนะครับผมจะติดไล่สดผู้ใดว่างกับเบิ้งเฮี้ยนไผ่เฮี้ยนมันเหรอรอขอเข้ามากันน้ำกันนะครับขอยืนเฮี้ยนไผ่เฮี้ยนมันเหรอผ่านหน้าจอนะครับเนาะตามทุ่มที่เพจตำหนักผู้ใหญ่อาจารย์น็อตพาเที่ยวนะครับน้องผู้ติดตามเจ็ดแสนเลยนะครับเนาะแต่กเลขกะว่าเปลี่ยนครับตัวเก้าครับยืนยันตัวเก้าว่าไม่เปลี่ยน ทำไรก็เริ่มออกปาก
เป็นยังอาจารย์
ปากเปรี้ยวหรือเปล่านะครับ นะ
เที่ยวปาก
เพราะว่าวังใดนี่แม่ผมกับผมก็เป็นเส้นเลือดไม่มาละครับผมก็ถือแม่ไปโรงพยาบาลแล้วแล้วก็ย่างเลยล่ะ ย่านจะฟ้องได้บาดเนี่ย น้ำลายเริ่มเบาเริ่มออกปากแล้วนะครับแล้วมื้อนี้ผมจะว่าเบาโดนผมก็จะบางทีไอ้รูปอาจจะว่าท่านกันเดี๋ยวมื้อนี้ก็จะให้ทายทุกคนเลยครับเด้อนะครับก็ไหวอยู่ยังไหวอยู่เขากับขั้นในกินมันกินเมื่อไหร่ครับแล้วก็
ค่ะ
อ่าจะไปเฮ็ดวิธีเบิกเนตรให้คือเก่าพอมื้ออื่นก็ เป็นมือของเฮาแล้วนะครับกะผมบ่ฮู้ดอกว่ามือเลขมันจะออกอีหยัง จะฮู้อีกเทื่อนึงก็คือสี่โมงแลงเท่านั้นล่ะนะครับเนาะว่าเลขจะออกอีหยังนะครับ จากมืออื่นกะคือเก่าครับยืนยันทั้งเก่าเลขนี้เขาไม่หลุดสิบเจ็ดมกราซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีขอให้มีเก้าคือเก่าทั้งสี่บอกไทยบอกเล่าได้ไหมขอให้มีเก้านะครับเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าหกเก้าสองเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าหกเก้าสองสามตัวมีเก้าหนึ่งเจ็ดกับเก้าหนึ่งหกนะครับส่วนเลขทูปปู่นะครับวันนี้ก็พูดได้แล้วเลขทูปปู่นี่สามเก้าสองนะครับเนาะ
ค่ะ
สามเก้าสองพูดแล้วนะครับอาจารย์บอกจากปากอาจารย์แล้วนะครับ
สามเก้าสองนะครับซึ่ง เขากับไปตัดเลนเก้าสามเก้าสองสองเก้าก็ได้ทันไหมที่เลขทูปนะครับเนาะ
เก้า เลขที่
สามเก้าสอง
แล้วก็ เลขทูปนี่มันจะตรงกันอยู่ที่ตำแหน่งเก้าสองสองเก้านะครับซึ่งจะเป็นตัวเด่นของผมนะครับเนาะเป็นตัวเด่นเลยแต่คิดว่าเลขจะออกนี่ผมคิดว่าบ่เก้าหนึ่งกับเก้าสองนะครับ ผมคิดว่านะกับขอลางก่อนนะครับก็บอกผู้แล้วถ้าเลขเข้าก็จะเอาบักขามหวานกับข้าวเหนียวมาถวายเรานะครับกะเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าหกเก้าสองนี่ห้ามตัดออกครับฟรีผู้ใช้ซื้อได้เอาไว้ก่อนแต่ว่า มันซื้อบ่ได้ดอกมันอันนะครับเนาะมันอันแล้วก็ได้ข้าวมามือเจ้านี่มีคนส่งคลิปเสียงมาบอกว่า
ค่ะ
เจ้ามือตังลมอาจารย์น็อตเรื่องวันนะครับในเบาๆก็นะนะ
มีความล้มอาจารย์
นะไอคลิปเสียงอยู่ในแต่ว่าก็อยากเปิดให้ฟังนะครับเดี๋ยวจะเปิดฟังหลังไม่นะครับเนาะเขาไล่สดอยู่
คลิปลับส่งมาหาอาจารย์น็อตตี้
ครับเจ้ามือไงบอกว่า อ่างวดนี้สิสร้างลมอ่อนน็อต
ค่ะ
งวดนี้เบาๆงวดหน้ายังตามเล่าพนะอันนี้ที่ส่งมานะครับนอกว่าสิดับอ่อนน็อตนะครับอันนี้ก็บ่ฮู้ดอกว่ามันเฮ็ดได้บ่ซึ่งอาจารย์บ่ฮู้นะครับดับให้มันอยู่เด้อ
ค่ะ
งวดก่อนหน้าไงงวดก่อนเนี้ยดับสี่งวดก่อนกระดับเข้ามาอยู่นะครับสี่เข้ามาสองโตเด้องวดนี้นะ แต่คิดว่าจะมีเก่าอยู่ครับแต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิเป็นเก่าหยังแต่ว่าอาจารย์นี่กับมื้อนี้กับป่วยครับบ่ออกไปกัน มันติดติดคัดไหม
ใช่อาจารย์
แมนครับความดันกับสูงแห้ง
อืมค่ะ
สูงแห้งย่านบ่ไหวอยู่มือแรงนะครับบ่
ก็น่าเห็นใจ
ไม่
ไหวอยู่นี่กับ
ครับ
สบายนะคะ
สั้นเสียงมันสั่น
ค่ะ นอนหลับอยู่บ่อาจารย์
ลูกศิษย์ก็มาเยอะเกินถึงเยอะไม่เกิน
ลำโพงก็ ลากมาผมก็จะให้เพื่อนๆเต้นแหละผมไม่ค่อยทำอะไรไม่ได้นะครับผมนั่งจะเป็นลม
เยอะมาก
ค่ะ
ลูกศิษย์ก็มาเยอะแบบนี้ทุกวัน
เพราะว่ายืนอยู่เนี่ยก็ตาลาย ปากก็เป็นที่ยังปากเบี้ยวนะ เพราะว่า ความดันมันสูงมันจะปวดเนี่ยปวดท้ายทอยแต่มันอาการนี่มันเป็นอาการที่แต่ละช่องจะหู้กันดีว่าเลขมันจะเข้าถ้าว่าก็กินแต่ของแห้งปวด
ถ้าอาจารย์ป่วยตัวเลขจะเข้าเนาะพี่น้อง
ครับมันจองนี่แหละจองเดี๋ยวนี้ก็ยังปวดนี่ครับนี่ปวดอยู่นี่เหงื่อมันแตกเบิ่งดีว่าเหงื่อแตกออกนี่เบาอยู่เนี่ย
อาจารย์ฝันอยู่บ่ค่ะ
ครับเหงื่อเหงื่อจะแตกออก
อาจารย์ฝันไหมคะฝันไหมคะฝันบ่
ฝันกับบ่ฝันยังมั่วแหละครับฝันจักเรียนหนีไฟพวกหมู่ขึ้นหมู่ฝันบ่เป็นเรื่องเป็นเล่าครับเพราะว่ามันฆ่าตะป่วยอยู่
ค่ะ
ครับยืนอยู่นี่เหงื่อแตกนี่สังเกตได้เลยว่าติดทูบนะครับนะทูบอะให้มันตายไปตรงนี้แหละ
ค่ะ
นะครับก็คือว่าแหละครับถ้าผมยังมีลมหายใจทุกคนจะต้องหายสดที่เราแหละครับเนาะ เอากับว่ามีอย่างไรครับเต็มที่ครับ
สาธุ
สาธุสาธุนะคะ
บ่ไหวกับมารับลูกศิษย์ที่เรานะครับตลอดเวลาตั้งแต่กรกฎาคมจนถึงวันนี้ไม่เคยได้พักเลยนะครับ ว่าที่พักมื้อนี้ก็จะเหลือตนแม่นบ่ละมานั่งถ่าก็ตั้งโดนแล้วนะครับกับฝืนมากคือเก่า
ลูกศิษย์มาเยอะมาก
อันว่า ลมหมอนนอนเสือกับมากครับ ขันมาไหวกับยังสิฝืนมาลูกน้องกับญาติพี่น้องโตมาให้นั่งกับบ่คืนเนาะสิมานั่งเว้าจังได นะครับบ่ไหวกับยังสินั่งลงกะ มีไผถามหยังบ่เนาะเอาห้าน้อยอยู่บ่ เอาน้อยจะบาทก่อนเนาะ
เอาฮานอยไหมคะท่านผู้ชมใครจะเอาคอมเมนต์มาเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ
เหงื่อคือแตกเนาะ
อยู่
คอมเมนต์มาเด้อนะคะ
ตั้งกี่โมง
อาจารย์ก็
วันนี้วันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ สำหรับ
ตัวเลขแนวทาง
อาจารย์ที่
ครับเตรียมสมุดปากกาจดเลยนะครับ
น้อยด้วยนะคะท่านผู้ชมรัฐบาลอาจารย์บอกไปแล้วนะคะ
ฮานอยในวันนี้นะครับ ฮานอยในวันนี้นะครับ
เตรียมตัวนะคะฮานอยไปด้วยเลยนะคะ
เดี๋ยวผมจะพักก่อนเด้อ เอาห้าน้อยก่อนเนาะ
ค่ะ
โอ้หมอมาแล้วครับหมออยู่บ้านแม่สบายใจแม่ หมอก็เอื้อยผมนะเอื้อยผมเป็นหมอพอดีครับ เอื้อยเอายา ยังอ่านออกเคลื่อนเด็กยังภาษาเขียนไปเลย โอ้ยเราอ่านถึงภาษาไทยก็ได้เด้อ เอาเขียนภาษาหมอมาครับอยู่บ้านแม่กินน้ำหวานก่อนแม่เด้อ เฮียแตกแล้วครับพี่น้องเพิ่งเอาเด้อ
เมื่อไหร่อาจารย์เห็นเป็นเม็ดเลยนะคะเลี้ยวไป อ่ะท่านผู้ชมนะคะเดี๋ยวจดตัวเลขฮานอยนะคะ
แม่เฮียแตก
กับอาจารย์นะคะท่านผู้ชม
ชื่อไม่ได้ มันก็ไม่ได้ห้อนนะ
สำหรับรัฐบาลไทยก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ของอาจารย์น็อตตี้นะครับ สำหรับงวดวันที่สิบเจ็ดนะครับพรุ่งนี้นะครับ
เดี๋ยวกันไล่ตัวตามลูกผมมาขอขมากับกันนี่อาจารย์ว่าไว้ก็ได้นะครับ
อาจารย์ไปพักผ่อน
ไปลอยนำก่อน น้ำตู้ยุสีแดงครับเพื่อนไหนจะรุ่นนี้ใส่สีแดงเด้อ
สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยของอาจารย์น็อตตี้นะครับฝากไว้เป็นแนวทางนะครับพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้รวยนะครับ เก้าหนึ่ง เก้าเจ็ด เก้าหก เก้าสอง สามตัวเก้าหนึ่งเจ็ดและเก้าหนึ่งหกนะครับเรียกทูปปูองค์ดำนะครับอาจารย์บอกมาแล้วนะครับสามเก้าสองนะครับขอให้โชคดีมีโชคลาภกันทุกคนนะครับ ภะคะวะโตอะระหะ